Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ เรามาดูความรักของชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันในเดือนมีนาคมนี้กันค่ะ ชาวธาตุดินในเดือนนี้คนที่นิ่งเงียบจากคุณนะคะ หรือว่าคนที่เขาดูเหมือนจะสนใจคุณบ้าง หรือไม่สนใจคุณบ้างนะคะ ดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์มีความนิ่งๆกันอยู่นะ คุณจะได้รับรู้ว่าคนคนนี้เขามีความหึงหวงคุณมากๆเลยนะคะ อาจจะมีการแสดงออกอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้ว่าเขาคนนี้หึงหวงคุณ คือเป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆต่อคุณนะคะ แต่ว่า เอ่อแอนมองว่าเขาเลือกที่จะยังไม่แสดงออก หรือว่ายังไม่มีการ action ในเรื่องของความรักกับคุณเยอะ ในเดือนนี้นะคะจะมีการ take action อะไรบางอย่างนะทำให้คุณได้รู้นะคะ ชาวธาตุดินได้รู้ว่าเขารู้สึกไงกับคุณนะ ถ้าบรรยากาศนิ่งเงียบเนี่ยคุณจะได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่คุณดิวอยู่เนี่ยเขาหึงหวงคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีความรักมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเพียงแต่เขาเนี่ยดูไม่ค่อยสนใจคุณหรือว่าทำเหมือนไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้น The Empress นะคะ The Lover แล้วก็ Three of Cups ในเดือนนี้ชาวธาตุดินคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของความรักนะ คนที่เขาดูนิ่งๆนะคะ ดูเหมือนจะไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้นนะคะ หรือว่าสถานการณ์ของคุณมีความนิ่งๆเงียบๆกันอยู่เนี่ย ในเดือนนี้นะคะ จะมีการแสดงออกในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้น มีความหึงหวงนะคะ มีความคลั่งรักอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า คือเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ คือคนที่ เขาเลือกแล้ว มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ ทางความรักนะ อืม อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีคอมมิตเมนต์นะ มีการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ยังไม่ได้มีสถานะ สำหรับเดือนนี้ชาวธาตุดินก็จะได้มีสถานะนะ คือเขาอยากที่จะมีสถานะที่ชัดเจนกับคุณ แล้วก็อยากแสดงความรักกับคุณ หรือว่าคนคนนี้ที่เขาดูไม่ค่อยสนใจคุณ เขามีความ คลั่งรักคุณ อืม มีความคลั่งรักคุณมากๆนะคะ ในเดือนนี้นะ ไพ่สำรับนะคะเป็น The Fool Six of Cups นะคะ Eight of Swords แล้วก็ Four of Cups คุณจะถูกดูแลใส่ใจมากมากๆนะคะ เป็นพิเศษในเดือนนี้นะ คือที่ผ่านมาเขาอาจจะดูแลใส่ใจคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีความนิ่งๆนะคะ ดู ดูคาดเดายาก แต่ในเดือนนี้คุณจะเห็นการ take action นะคะ ในเรื่องของการแสดงออกทางความรัก ความรู้สึกนะ แล้วก็เรื่องเรื่องที่คุณไม่สบายใจเนี่ย ในเดือนนี้ก็จะไม่มีนะ แอนว่าในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่สบายใจมากๆในเรื่องของความรักของชาวธาตุดินนะ คือเขาเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วก็เขามีความคิดมากในเรื่องของคุณนะ ชาวธาตุดินแอนว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มากๆ จนเขา จนเขามีความหึงหวงคุณ แล้วก็ กังวลว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะหรือว่ามีการเปิดโอกาสเปิดช้อยในเรื่องของความรักเนี่ย เขาก็อยากที่จะแสดงออกทางความรักกับคุณ แล้วก็ อืม ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีความรักให้กับคุณมากๆ เป็นเดือนที่เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากดูแลนะคะ อยากใส่ใจ อยากทำอะไรดีๆเพื่อคุณนะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ คุณคือคนที่เขาเลือกแล้ว เป็นเดือนที่คุณจะได้รับรู้ความรู้สึกของเขานะคะ คนที่ดูนิ่งๆนะคะ คนที่ดูเหมือน ไม่ได้สนใจคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาสนใจแล้วเขาก็แคร์คุณมากๆนะ แล้วก็คอยดูนะคะ คอยติดตามคอยส่องคุณอยู่ตลอดนะ แอนว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้รับข่าวดี คือเขาอยากที่จะมีการเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีความชัดเจน มีสถานะมากยิ่งขึ้น มีการแสดงออกทางความรักนะคะ มีความหึงความหวงคุณน่ะ เพราะว่าเป็นเดือนที่ชาวธาตุดินคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วเขาก็หวงคุณมากด้วย เขาคนที่ดูนิ่งๆนะคะ ในตอนนี้นะ ในเดือนนี้นะจะมีการแสดงออกทางความรักกับคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็หึงหวงคุณมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวแอนขอดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรความรักของชาวธาตุดินในเดือนนี้ค่ะ ถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ รักที่มีระยะทางห่างไกลกันนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะ มีโอกาสที่เขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณ อยากที่จะมีการแบบ คอมมิตเมนต์ น่ะ มีการให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างนะคะ กับคุณนะ สถานการณ์ที่มีความนิ่งเงียบนะคะ มีความที่แบบอาจจะมีความงงๆในความสัมพันธ์นะคะ หรือ คุณไม่เข้าใจว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ แบบนี้ค่ะ คือความสัมพันธ์จะมีความชัดเจนขึ้นมากๆนะ มีการ up level นะคะ เลื่อนสถานะในความสัมพันธ์นะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะ ถึงจะห่างกันนะคะ แต่เขาก็มีความรักให้กับคุณแบบค่อนข้างเท่าเทียมเลยนะ เออ เป็นความรักที่ค่อนข้างเท่าเทียมกับคุณเลยนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีในเดือนนี้นะ แอนว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นข่าวดีเขาอยากจะ take action หรือว่าทำอะไรดีๆเพื่อคุณนะ แน่นอนแหละความสัมพันธ์น่าจะมีการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะ คนคนนี้นะคะ เขามีการวางแผนวางแพลนในเรื่องของอนาคตไว้กับคุณเยอะมากๆเลยนะ มีการเตรียมการนะคะ ในเรื่องของ อนาคตของความสัมพันธ์อ่ะ อืม เขามีการวางแพลนนะคะ ระยะยาวในความสัมพันธ์นี้กับคุณไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณมีความเป็นกังวลใจอะไรในความสัมพันธ์อยู่ตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะ คือสถานการณ์จะดีขึ้นนะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่คุณขอพรนะคะ เป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานให้ได้พบเจอหรือแม้กระทั่งมีโอกาสที่จะเป็นคู่ของคุณเลยนะคะ ชาวธาตุดินเดือนนี้นะคะ คือเขาจะแสดงออกในเรื่องความรักกับคุณนั่นแหละ แล้วก็อาจจะ พูดเรื่องแพลนในเรื่องของอนาคตกับคุณด้วยนะ คนคนนี้เป็นคนที่ เป็นคนที่คุณเคยขอพรนะคะ เป็นคนที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณ เดี๋ยวขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรความรักของชาวธาตุดิน ไพ่บอกว่าถ้าตอนนี้นะคะ สถานการณ์ในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยไม่เป็นไม่เป็นดั่งใจนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมความรักความสัมพันธ์ของคุณถึงเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณตั้งใจไว้อะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นนะ อืม สถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ อาจจะต้องให้เวลากับเขาหรือว่าให้เวลากับความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ความรู้สึกดีๆที่มอบให้กันในปัจจุบันนี้ อ่ะ ใช่ คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วปลายทางของความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะ คือปลายทางของความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างดีนะ อย่างที่บอกค่ะ อาจจะมีข่าวดีในเดือนนี้นะคะ มีการคอมมิต มีข่าวดีเกิดขึ้นในเดือนนี้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อ่ะ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่การที่จะเกิดขึ้นเลยทันทีใน ในตอนนี้อะไรเงี้ยใช่คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆได้รับข่าวดีนะคะแต่ว่าอาจจะต้องให้เวลากับเขากับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามธรรมชาตินะคะก็คือไม่ต้องเร่งรีบหรือเร่งเร้าอะไรในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปนะคะค่อยๆปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแล้วทุกอย่างเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางเองนะสำหรับชาวธาตุดินแอนว่ายังไงเดือนนี้คุณก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันเดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ